ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาจาก ตัวแทนชมรมพุทธต่อไป ก็ถามว่า กฎหมายของเมืองไทย จะนำหลักธรรมวินัยไปประยุกต์ใช้หรือไม่มากน้อยเพียงใด คือข้อนี้ขอให้มองในแง่ของความเป็นจริงว่า เราก็จริงแล้วปัญหาข้อกฎหมายทั้งหลายนั้น มันจะเกี่ยวกับเรื่อง ชีวิตเรื่องทรัพย์ เรื่องเพศ เรื่องการใช้ภาษา และเรื่องสิ่งที่จะสร้างปัญหาให้แก่คนทั้งหลายนั่นก็คือสิ่งเสพติดทั้งปวง แวดวงทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ในเรื่องเหล่านี้ เมื่อสิ่งเหล่านี้ที่จริงก็คือบทบัญญัติในศีลทั้ง5ประการ และธรรมะปฏิบัติทั้งปวง ที่มีการพูดถึง เช่นยกตัวอย่างว่า เป็นคำสอนเรื่องเมตตา มีความรักใคร่ปรารถนาที่จะเห็นคนอื่นสัตว์อื่นเป็นสุข และเราเองก็แสดงออกมาได้ทางกายทางวาจาทางใจต่อบุคคลเหล่านั้น เราเริ่มเมตตาที่คน เราจะไม่ไปล่วงละเมิดในตัวเขา จะไม่ล่วงละเมิดในทรัพย์สินของเขา จะไม่ล่วงเกินคู่ครองของเขา เวลาพูดกับเขาเนะเนื่องจากใจเรามีเมตตาต่อเขา เรื่องที่นำมาพูดก็จะเป็นเรื่องที่เป็นคำสัตย์คำจริงส่งเสริมให้เกิดสามัคคีประสานให้เกิดสามัคคีกระชับความสามัคคีให้ หนักแน่นยิ่งขึ้น แต่คำที่พูดนั้นแน่นอนบางครั้งอาจจะดุด่ากันบ้าง แต่ว่าเป็นการกระทำด้วยเมตตาคือปรารถนาดี เราจะพูดเรื่องที่เป็นสาระประโยชน์กับเขา จะไม่มอมเมาเขาด้วยสิ่งเสพติดให้โทษหรือชักชวนเขาในเรื่องสิ่งเสพติด เราเห็นว่ามันก็คลุมแหละ นี่การละเมิด มันก็คือการละเมิดในแนวของศีล นั้นถ้าเรามองโดยสาระคือโดยเนื้อหา กฎหมายอาญาหรือแม้แต่แพ่งพาณิชย์เนี่ยมันจะอยู่ในแวดวงเหล่านี้ ที่พระเจ้าทรงแสดงว่าอัตตาอัตตนิยาคือตนกับสิ่งที่เกี่ยวเนื่องด้วยตน หมายความว่าเรากับสิ่งที่เกี่ยวเนื่องด้วยเราเขากับสิ่งที่เกี่ยวเนื่องด้วยเขาก็จบแล้ว นับเท่าไหร่มันก็ไม่เกินมาจากนี้ เพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่จริงแล้วเนี่ยมันเกื้อกูลกัน สิ่งที่บัญญัติไว้ในกฎหมายนั่นเอง ถ้าว่าคนมีธรรมะเป็นหลักใจ ถ้าว่าคนมีธรรมะเป็นหลักใจ เขาจะรู้กฎหมายหรือไม่รู้กฎหมายก็ตาม การดำรงชีวิตของเขาก็จะอยู่ในกรอบของกฎหมายเองโดยอัตโนมัติ นี่คือมองโดยภาพรวมๆและที่จริงไม่ใช่เรื่องประยุกต์ แม้จะไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ ว่าธรรมะเป็นยังไง บทบัญญัติเหล่านั้นแหละเราก็จะเห็นธรรมะ วันก่อนมีฝรั่งชาวสวีเดนคนหนึ่ง ก็มีคนนำมาที่กุฏิ ก็มีล่ามมาด้วย สนทนากันเขาก็บอกว่าเขานั้นไม่นับถือศาสนาอะไร แต่ว่าถามเขาว่าเขาคิดยังไง เขามองคนอื่นยังไงเขามองตัวเองยังไงเขามองทรัพย์สินคนอื่นยังไงมองคู่ครองคนอื่นยังไง เวลาพูดกับคนอื่นนะเขาคิดว่าควรจะพูดแบบไหน แล้วเขามองสิ่งเสพติดทั้งหลายเนี่ยในแง่อะไร แล้วเขาก็อธิบายฟังซึ่งมันก็สอดคล้องกับหลักที่พระเจ้าทรงแสดงเอาไว้ แล้วบอกเขาว่าที่จริงเนี่ยคุณจะรู้จักพระพุทธศาสนาหรือไม่ก็ตาม การปฏิบัติทั้งปวงของคุณนั้น ก็เป็นวิถีชีวิตแบบพุทธ คุณจึงเป็นพุทธโดยจิตใจ เขาตื่นเต้นนะก็ดีอกดีใจที่ ได้รับการยอมรับความคิดความอ่านของเขา ก็ปรากฏว่า ไปหาหนังสือธรรมะไว้เป็นอันมากก็นำไปศึกษาค้นคว้า โลกทั้งปวงเนี่ยมันไม่อื่นไปจากอริยสัจหรอก เราจะเรียกอะไรก็ได้ แต่พอปฏิบัติแล้วนี่ผลจะสืบต่อถึงกัน ทั้งในส่วนที่ทรงสอนให้งดเว้นและส่วนที่ทรงสอนให้ประพฤติปฏิบัติ เพราะในความเป็นกฎหมายมันก็มีธรรมวินัย ในความเป็นธรรมวินัยเนี่ยที่จริงก็มีสาระของกฎหมาย เพียงแต่ว่ามันอยู่เหนือกฎหมายไปเท่านั้นเอง จะถามว่ามากไหมมันก็ที่จริงก็เต็มที่เลยนะทั้งหมดนั่นแหละ นั้นเราจะเห็นว่าการดำรงชีวิตของเราเนี่ยสมมติว่าเราไม่รู้กฎหมายแต่เราถือศีล มันจะไม่ผิดกฎหมายเอง หรือว่าเรารู้กฎหมายเคร่งครัดต่อกฎหมายแต่เราปฏิบัติไปมันจะไม่ผิดศีลเอง โดยเฉพาะคือศีลธรรมจรรยาไม่ใช่ศีลระดับที่ประณีตมากนะ เพราะกฎหมายเป็นเรื่องหยาบๆเป็นเรื่องระดับสังคม คือควบคุมพฤติกรรมของคนภายในสังคม ก็ต่อไปก็ถามว่า เราควรทำอย่างไรในการนำธรรมะเข้าสู่จิตใจของคนเพื่อให้ทุกคนเป็นคนดีมีจิตใจที่มีคุณธรรมมีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันโอปัญหานี้ที่จริงภูเขา คือไม่ใช่นำไปสู่จิตใจหรอกว่าที่จริง คือไปเพิ่มพูนขึ้นภายในจิตใจของเขา ทุกคนมีธรรมะอยู่แล้วทั้งนั้น เพียงแต่ว่ามีไม่พอใช้หรือว่ามี อธรรมมากเกินไป ถ้ามีธรรมะไม่พอใช้คือใช้ไม่ได้ต่อเนื่องพฤติกรรมของเราก็สับสนก็ดีบ้างไม่ดีบ้างก็แล้วแต่ลมเพลลมพัดไป แต่ถ้ามีอกุศลธรรมอยู่มากพฤติกรรมก็เป็นคนพาล เป็นพฤติกรรมแบบคนพาล มีการเบียดเบียนประทุษร้ายคนอื่นด้วยอำนาจของความโลภความโกรธความหลง แต่คนบางคนเนี่ยเขาก็มีพื้นฐานธรรมะอยู่ในระดับหนึ่งหมายความว่าถ้าเหตุการณ์ไม่รุนแรงเกินไป เขาครองตนเป็นคนดีอยู่ได้ เว้นไว้แต่มีแรงมาปะทะจากข้างนอก มีลักษณะยั่วยุยั่วยวนกวนโทโสโมโห กระแทกกระทันอารมณ์รุนแรงนะฮะ ธรรมะอาจจะไม่พอใช้ในจุดนั้น แล้วก็เกิดผิดพลาดในจุดนั้น ซึ่งอาจจะทำอะไรแรงๆลงไป แต่จริงๆแล้วไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีธรรมะ เอายกตัวอย่างเมตตาที่ยกมาเนี่ยอย่างน้อยตัวเขาเองเขาก็ต้องเมตตา ครอบครัวเขาเนี่ยก็ต้องเมตตา อย่างระดับหนึ่งแหละแม้คนจะไม่รับผิดชอบต่อครอบครัวเลยมันก็ต้องมีอยู่ระดับหนึ่ง แต่ว่าบางทีเนี่ยมันมีน้อยไป ทำให้เมตตาจิตเนี่ยมันมีไม่ทั่วถึง เช่นพ่อแม่อาจจะห่วงใยตัวเองดูแลใจใส่ตัวเองก็หมายความเมตตาต่อตัวเองแต่ก็ลืมนึกถึง สามีลืมนึกถึงภรรยา ลืมนึกถึงลูก ลืมนึกถึงพ่อแม่ของตัวเป็นตัวเองเป็นต้นเนี่ยก็แสดงว่ามีนะฮะในระดับหนึ่งเขาก็มี วันก่อนดูข่าว พ่อเป็นอัมพาต ลูกสาวเล็กๆอายุประมาณ10 11 12ต้องดูแลเอาใจใส่พ่อเลี้ยงดูพ่อ กับน้องเล็กๆแม่ก็หนีไป แต่ปรากฏว่าแม่เองก็มาชวนลูกทั้งสองไปอยู่ด้วย แต่ก็ไม่ยอมอยู่ร่วมกับสามีซึ่งเป็นอัมพาต เราจะเห็นว่าจริงๆเธอก็เมตตาต่อลูกนะแต่ว่าใจมันไม่เอื้อมไปถึงสามีซึ่งเป็นคู่ทุกข์คู่ยากมาแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ เป็นอัมพาตไปก็ทิ้งไป ลูกสาวแสดงความรู้สึกรุนแรง ว่าเกลียดแม่เพิ่มขึ้นเพราะแม่ใส่ร้ายพ่อแล้วก็ทอดทิ้งพ่อของเขา ก็แสดงว่าลูกสาวเองเขาก็มีเมตตาในพ่อ แต่ว่าไม่สามารถจะแผ่ไปถึงแม่ได้ เพราะแม่ไปสร้างอารมณ์กระแทกกระทันจิตใจของเธอ ทำให้พลังของความเคารพความนับถือในแม่เนี่ยซึ่งก็มีนะ มันเกิดมีไม่พอใช้ขึ้นในจุดนั้น บรรการเรื่องของธรรมะที่จริงเป็นการเพิ่มพูน แต่ถามว่าทำยังไงถึงจะเอาเข้าสู่จิตใจได้ในเรื่องใหญ่นะฮะ มันไม่ใช่ยาฉีดที่เราจะฉีดเข้าไปได้ เพราะแนวของธรรมคุณเนี่ยเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าพระเจ้าทรงแสดงเอาไว้นะครับ ถ้าเราแบ่งธรรมคุณเป็นกลุ่มๆแล้วก็คือพระสัทธรรม คือปริยัติสัทธรรมปฏิบัติสัทธรรมปฏิเวทสัทธรรม สองข้อแรกคือสวากขาโตปกวตาธัมโมที่แปลว่าพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้ดีแล้วและ อากาลิโกเป็นการแสดงถึงสภาวะของธรรมะ ว่าเป็นอย่างนั้น เป็นระบบคำสอนที่แสดงไว้อย่างถูกต้องสมบูรณ์ไม่มากไม่น้อยอะไรพอดีแล้วก็เป็นอากาลิโกทั้งในส่วนของธรรมะทั้งในผลของการปฏิบัติธรรมะ แต่เวลาปฏิบัตินั้นจะต้องเลือกให้เหมาะสม แก่ กรณีแก่บุคคลแก่กาละแก่เทศะแก่กลุ่มคน คือมากน้อยก็แล้วแต่นะฮะเหมือนกับเรื่องของการรับประทานยา ทีนี้เอหิปัสสิโกเนี่ยเป็นปริยัติ หมายความมาเชิญชวนมาศึกษามาพินิจพิจารณา มาทดสอบอะไรก็ได้ มาดูมาชมยังไงก็ได้ แต่ว่าผลจะเกิดเนี่ย มันก็ต้องมีโอปนยิโกซึ่งเป็นตัวปฏิบัติสัจธรรมคือต้องนำมาปฏิบัติ แล้วถ้าปฏิบัติแล้วเนี่ย แน่นอนจะต้องเกิดผลในรูปที่เรียกว่าสันทิฏฐิโกคือเห็นได้ด้วยตัวเอง ปัจจตังวิรุตโบวิญญูหิวิญญูชนจะรู้ได้เฉพาะตน นี่มันเงื่อนไขอย่างนี้ว่าคนนั้นจะต้องเป็นวิญญูชนด้วย คือเราไม่สามารถจะจับธรรมะเข้าไปอยู่ในใจคนได้ ยายังเก่งนะฮะเวนี้ก็ฉีดได้ แต่ธรรมะยังฉีดไม่ได้อย่างนั้นนะ เพราะงั้นจึงทรงใช้คำว่าโอปนยิโกต้องน้อมนำมาปฏิบัตินะน้อมตนเข้าไปหาธรรมและน้อมธรรมเข้ามาหาตน ที่คนเราจะต้องมีเชื้อ อยู่มากพอสมควรจึงจะยินดีในธรรมะ ดังนั้นเราพบว่าบางครั้งพระเจ้าทรงแสดงเวลาคนมากราบทูลถามปัญหาว่าคนเราจะ รู้ได้ยังไงว่าจะเสื่อมหรือจะเจริญ พระเจ้ารับสั่งมารู้ได้ง่าย ผู้ใดใคร่ธรรมก็เป็นผู้เจริญผู้ใดชังธรรมก็เป็นผู้เสื่อม แสดงว่าไอ้ความใคร่ธรรมเนี่ยมันก็ต้องมีเชื้ออยู่พอสมควร ไม่พูดถึงว่าสมบูรณ์นะ แต่มันมีอยู่ในระดับที่พอสมควร คือเกิดมีความพอใจสนใจยินดีในธรรมะ พระพุทธเจ้าเองก็ทำไม่ได้นะฮะ ก็ทำได้แค่บอกทางให้เท่านั้นเอง แต่ว่าพระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีมาเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะเพราะงั้นวิธีการสอนเนี่ย มันเข้าถึงใจคน คนจึงเกิดการยอมรับนับถือศรัทธาประพฤติปฏิบัติเข้าไปกันได้ แต่พอถึงยุคหลังเนี่ยพวกเรานี่มันห่างไม่รู้จะกี่ล้านโยชน์ แล้วมีความสามารถขนาดนั้นเนี่ย ไม่เห็นฝุ่นเลยทั้งไป มันก็ทำได้แค่บอกกล่าวให้ทราบ พระเจ้าเองก็ทรงแสดงว่าพระองค์เป็นเพียงผู้บอกเท่านั้นเอง ส่วนการจะประพฤติปฏิบัติเพื่อเกิดผลอย่างที่ทรงแสดงไว้เนี่ยเราต้องน้อมนำมาปฏิบัติด้วยตนเอง ต้องฟังเท่าไหร่ และการตอบปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้โดยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี